โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับนี่ผมไซโคนแล้วก็ปาราฟาเอลนี่นะฮะก็วันนี้คือเกมของ Minecraft เองครับวันนี้เราก็จะมาแข่งสร้างบ้านเหล็กปะทะบ้านทองนี่ผมนะบ้านทองสุดหรูบ้านเหล็กสุดกากประมาณนั้นเองครับผมนะฮะก็ยังไม่ทันสุ่มเลยโอเคผมสุ่มแล้วผมได้บ้านเหล็กพี่ปาได้บ้านทองนะครับก็แต่ว่าวันนี้จะไม่เป็นการแข่งสร้างแบบธรรมดาทุกคนครับเพราะว่าวันนี้เราจะดูกันว่าบ้านใครเนี่ยจะพ้นจากซอมบี้1 ล้านตัวนี่เองครับผมนะฮะก็จะมีอุปสรรคก็คือซอมบี้นี่นะฮะก็คือเราต้องสร้างบ้านให้เสร็จก่อนแล้วก็จะมีซอมบี้มาที่หลังเองครับทุกคนเข้าใจไหมน่าจะเข้าใจโอเคอย่าลืมโหวตด้วยกันนะครับว่าโหวตใครระหว่างบ้านพี่ปาหรือบ้านพี่แซมเองครับผมใครเชียร์บ้านผมนะฮะเชียร์แฮชแท็ก1นะครับถ้าเชียร์บ้านพี่ปาแฮชแท็ก2แล้วกันนะครับผมมาเริ่มสร้างดีกว่าเดี๋ยว
เสร็จละ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน
รีบเหรอมันรีบอ่ะ
อันนี้ห้องครัวแล้วก็
มันรีบอะครับฝั่งนู้นอะทุก
ห้องรับแขก
คนอย่าลืมเชียร์ด้วยกันนะครับฝากทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง1 ล้านไลค์ด้วยกันนะฮะหยอกนี่หยอกหยอกถึงกี่ไลค์ก็ได้ขอทุกคนแค่คนละ1ไลค์ก็พอเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำสร้างบ้านเองครับผมนะช่วงนี้มาแข่งสร้างบ่อยจัดๆทุกคนครับฝากกดไลค์ด้วยกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของสักครู่นะครับผมว่าผมขยายพื้นที่นิดนึงป่ะพี่ว่าไอ้เครื่องนี้ทุบได้เลยนะมาเพราะว่าขยายพื้นที่นะครับทุกคนก็อย่าลืมเชียร์ผมด้วยกันนะครับแฮชแท็ก1นะครับกาเบอร์1เนี่ยว่ะ1 2 3 4กาเบัอร์1ทุกคนครับก็วันนี้นะฮะมือเนื้อผมคิดว่าผมจะสร้างบ้านสไตล์แบบพุดเดิ้ลนะทุกคนครับหยอกเล่นครับ
กาเบอร์ 2คร บ
murder นะฮะมา1 2 3 4 5ทุกคนครับช่วงนี้เป็นไงบ้างครับทุกคนสบายดีไหมฮะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมทุกคนผมคิดว่าทุกคนน่าจะสบายดีอยู่แล้วนะ
สวัสดีค่ะ
นะครับใครไม่สบายจะดูคลิปนี้วะนอนแบบนอนไม่สบายอันนี้มีส่วนนอนไม่สบายก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับใครเขาเป็นอะไรวะเนี่ยเพราะว่าพื้นที่ผมไม่น่าพอแน่เลยทุกคนผมน่าจะลบตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวค่อยลบหลังที่หลังแล้วกันนะเราตอนนี้เราต้องโฟกัสในการสร้างก่อนนะครับทุกคนมา1
ไม่สบาย
2นะครับผม3 4 5แล้วก็6ประมาณนี้แล้วก็7เอ๊ะทำอะไรปะแอบมาก๊อปบ้านพี่เหรอครับน้องเดี๋ยวเราก็มาดูครับว่าบ้านใครเนี่ยเป็นบ้านที่ปลอดภัยที่สุดนะผมในการแบบว่าปกป้องจากซอมบี้เองครับทุกคนครับก็สามารถเชียร์ได้นะครับแฮชแท็ก1แฮชแท็ก2นะแบบทุกคนต้องการครับเบอร์ไหนดีครับประมาณนี้เบอร์1
บ้านน้อง บ้านน้องอยู่แล้ว
บ้านพี่อยู่แล้วบ้านพี่อยู่แล้วน้องๆ
บ้านน้อง
ก็แบบท่านผู้ชมเขาต้องเชียร์บ้านพี่อยู่แล้วครับเพราะว่าบ้านพี่นี่ตัวแบบเบอร์1ใช่ไหมทุกคนเบอร์1ใช่ไหม
เบอร์2ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนมากนะฮะ อะไรอะไรอะไรบ้าไปอะไรเอ้ยนี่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 1 2 3 4 5 6 7 8 9เฮ้ยพอดีจัดๆทุกคนครับมันพอดีเปล่าน่าจะพอดีนะฮะโอเคน่าจะพอดีจัดทุกคนครับเป็นไงโอ้โหผมนี่ดีนะผมนี่เป็นนักแบบอะไรนะเป็นวิศวกรนะผมนะคำนวณเรียบร้อยนะความจริงของเล่นนะครับผมไม่ได้คำนวณอะไรเลยนะไม่แต่นิดเดียวผมใช้การแบบว่าดวงในการสร้างล้วนๆครับทุกคนครับนี่อันนี้คือแบบบ้านเล่นๆนะทุกคนครับเป็นแค่แบบบ้านแบบว่าให้ทุกคนแบบว่าเฮ้ยพี่ครับพี่แบบว่าคุณครับคุณไซโคนคุณสร้างอะไรฮะใช่ครับผมยังไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้คู่นะทุกคนใจเย็นนะฮะอย่าเพิ่งโลกกันนะฮะว่าผมกำลังสร้างอะไรใช่ครับผมยังสร้างไม่เสร็จครับทุกคนใจเย็นนะฮะโอเคเฮ้ยพี่ปาใช้บล็อกคอร์ด้วยหรอดูครับเขาใช้หลายบล็อกจัดๆทุกคนครับดูดิจะโจทย์
ผสมผสานค่ะ
อ๋อผสมผสานเหรอแต่ครับแต่โจทย์ก็ต้องใช้บล็อกทองทุกคนครับคิดดูนะเพื่อทุกคนพิจารณาดีๆนะครับว่าใครเป็นคนฝ่ายที่ถูกต้องนะฮะแน่นอนครับผมอะไรนะผมแน่นอนอ๋อใช่ครับผมแน่นอนครับผมเป็นฝ่ายที่ถูกต้องนะฮะอันนี้หยอกนี่หยอก
เพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงามว่าเป็นไงแยะทุกคนงงแน่เลย skin ผมทำไมจะเป็น skin ตัวนี้นะพอดีว่าผมไปติดเกาะเกาะหนึ่งมานะ story ใครก็ไม่รู้แถวแถวคนแถวนี้นะใช่ไหมพี่ไปติด story ใครมาใช่ไหมปะไปติดเกาะซีรีส์ใครมาใช่ไหมก็สามารถไปดูได้ผมเขียนว่าเอาชีวิตรอดโลกที่มีในโลกที่มีแต่เกาะนะฮะแต่น้ำในโลกที่มีแต่น้ำหรือมีแต่อะไรนะพี่ลืมแล้วประมาณนั้นทุกคนครับสามารถไปกดติดตามช่องซีรีส์นั้นได้นะฮะซีรีส์ชื่อว่าไทโคนหรือซีรีส์นะทุกคนนะฮะป่าไม่คัดแต่คัดเลยเลยเหรอไม่คิดจะแบบว่าไม่คิดจะแบบนะสร้างอย่างเดียวเลยไม่คิดจะแบบว่ามานั่งบอกพี่เซนั่นมันซีรีส์น้องอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยเหรอฮะ
อ๋อโทษทีขอโทษขอโทษ <laughs> หนูปล่อยให้พี่เล่นเล่นยาวๆอะ
เพราะว่า จริงเหรอเล่นยาวขนาดนั้นเลยเฮ้ย ผมโรคจิตโรคจิตโอเคเราทำประตูกันนะทุกคนนะประตูเรานี่มาจากสายเหล็กเราต้องแบบมีความเป็นสีขาว
ใช่ใช่พี่แซมก็ประมาณแบบนั้นแหละใช่
อะไรนี่สีขาวจะจัดทุกคนนะครับเดี๋ยวประตูในฝั่งนี้มันไม่เท่ากันนะผมหาประตูมันเท่ากันทุกคนครับประตูนี้ประตูนี้ชัวร์นี่เท่ากันแล้ว
ใช่สวย พี่แซม มันสวยปะ
นี่บ้านพี่ปาดูบ้านพี่สิบ้านพี่สวยแบบว่าสวยอลังการงานสร้างจัดทุกคนครับใช่ไหมฮะใช่ครับขอบคุณมากนะฮะนี่คนดูเขาก็คอมเมนต์อยู่ว่าบ้านพี่สวยจัดทุกคนครับใช่ครับบ้านพี่สวยจัดนะครับเฮ้ยเดี๋ยวผมขอวางบล็อกก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยทุกคนช่วงนี้บ้านใครฝนตกมาฮะคอมเมนต์ได้นะครับช่วงนี้ผมฝนตกบ่อยมากจัดเลยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับอย่าลืมแท็กเวลาด้วยบ้านผมนี่
บ้านน้องสวยกว่า บ้านน้องสวยกว่าใช่ไหม เอาเว้ย ใช่แล้วใช่แล้วค่ะเวลาออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกร่มไปด้วยนะคะหรือไม่ก็เสื้อกันฝนเนาะ
ใช่ครับ หรือว่าเป็นที่ดีไม่ต้องไปไหนเลยจะดีกว่านะฝนตกนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโควิดนะฮะโควิดเวลาฝนตกนี่ออกไปข้างนอกยากนะครับแล้วก็เสี่ยงในการติดเชื้อโรคนะโควิดตอนนี้มันยังมีข่าวที่ไม่ดีอยู่ครับผมนะพวกเรื่องโควิดนะก็อย่าเพิ่งออกจากบ้านแล้วกันนะครับช่วงนี้นะโอเคประมาณนี้นี่ก็บ้านของเรานะครับไอ้ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่อะไรนะผมเป็นห่วงท่านผู้ชมนะฮะกูไม่มีใครดูผมแล้วกลัวทุกคนเป็นโควิดนะกลัวคนดูเป็นโควิดนะขนาดผม
ใช่ อันตราย ไหนเนี่ย
บางคนนี่ยังมีเพื่อนจามอยู่สมมติผมกำลังผมมีวันหนึ่งนะผมเล่น Discord อยู่ผมกำลังกังวลเลยไอ้นี่เป็นโควิดป่าวะนะใน Discord อ่ะผมต้องเล่น Discord อยู่ไอ้นี่เป็นโควิดชัวร์ฮะอะไรประมาณนี้นะฮะทุกคนก็ระวังนะครับระวังติดโควิดจากสายแลนนะฮะอันนี้ผมนะเคยได้ข่าวมานะผมนะข่าวมาจากคนบ้านะ ที่โควิดสายแลน
ได้
ใครเขาจะทำกันว่าถามจริงนะ
มันได้จริง
นั่นดิปลาติดโควิดสายแลนปะเนี่ยเพราะชัวร์
อะไรวะ
เพราะปลาเขาเป็นโควิดนะตอนนี้เป็นโควิดเป็นโคแล้วก็ชอบวิดอะไรประมาณนี้นะหยอกหยอกหยอกเฮ้ยปลาโหทุกคนดูดิป้าปลาเขาแบบแม่ปลาเขาเกินไปอะครับดูดิโหมีกระจงมีแบบ
อันนั้นมันขวิด
<laughs> มีนมมีน้ำอะครับบ้านผมนี่ยังไม่มีอะไรเลยครับมีแค่บล็อกเหล็กที่ฉลาดฉลาดเลยครับทุกคนคิดว่าบ้านเหล็กกับบ้านทองใครแพงกว่าปะเพราะว่าบ้านทองไม่ป่านะใช่ไหมเหล็กเขาส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีราคานะส่วนใหญ่เหล็กเขาไปทำอย่างอื่นกันนะทุกคนเช่นอะไรฮะทำอาวุธประมาณนี้นะแต่มันก็อาจจะมีราคาก็ได้นะครับทุกคนใครจะไปรู้นะขนาดผมยังไม่รู้เลย
ใช่แล้ว ไม่เหล็กมันถ้าในเอาจริงๆนะในชีวิตรอดแล้วเหล็กมันโอเคกว่าแต่ทองอ่ะ
ใช่เหล็กดีกว่าแต่ถ้าเป็นชีวิตจริงอ่ะพี่ว่าทองคุ้มกว่านะทองมันแบบมันหรู่หรากว่าจะจัดทุกคนคิดว่ายังไงคอมเมนต์ด้วยกันครับทุกคนคิดว่าเหล็กกับทอง
ใช คือมันมีข้อดีข้อเสีย
ใช่แล้วทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้กันครับว่าเหล็กกับทองเนี่ยอันไหนราคามันแพงกว่าแล้วกันนะครับผมคิดว่าถ้าผมคิดว่าทองครับผมแต่ถ้าผมคิดอีกทีคือว่าเพชรครับอันนี้แต่ว่าเพชรอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีไม่เป็นไรฮะแต่ผมคิดว่า
คนละอย่าง แต่ความเป็นจริงเพชรก็แพงอยู่แล้วนะ
จริงเพชรก็แพงอยู่แล้วแต่ผมเอาความจริงๆเลยนะผมคิดว่าทองแพงกว่าเหล็กแน่นอนครับทุกคนเพราะว่าอะไรนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าทองเนี่ยมันมีมูลค่ามันประมาณเงินนะแต่เหล็กความจริงมูลค่ามันก็สามารถขายได้นะครับทุกคนแต่ว่าทองเนี่ยส่วนใหญ่เขาซื้อก็ไม่ขายใช่ไหมใช่แหละเราวางอย่างนี้เสร็จนะฮะเราวางรั้วเสร็จแล้วครับทุกคนเราก็ต้องทำระเบียงนะฮะระเบียงผมก็เป็น1 2 3 4 5ประมาณนี้ดีกว่าทุกคนครับประมาณนี้คือระเบียงเรานะฮะบ้านเรานี่มีทั้งหมด80ชั้นได้นะครับทุกคนประมาณนี้น่าจะโอเค
โอ้ 80
พอดีว่าพี่ทำคอนโดหรืออะไรวะไอ้80ชั้นเนี่ยหยอกครับหยอกหยอกหยอก
ถ้า 80ชั้นน้องขอไปสร้างอยู่ข้างบนก็ได้น้องว่า
มาอยู่บ้านเดียวพี่ไหมถ้า80ชั้นโคตรเกินเลยนะ
โอ้ ใช่อยู่ จริง
<laughs> มันใหญ่เกินไปทุกคนอันนี้ผมหยอกเล่นนะครับผมคิดว่าคอนบ้านผมเนี่ยสัก2ชั้นก็น่าจะโอเคแล้วนะทุกคนนะน่าจะโอเคสุดๆเลยครับทุกคนมาแล้วเราทำเสาตรงนี้ทุกคนครับเสานี้เดี๋ยวผมคิดว่าถ้าเราทำเสาเนี่ยมันน่าจะสวยมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออกนี่ทำอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้น่าจะสวยกว่าเยอะนะครับทุกคนสวยกว่าเยอะจัดเลยทุกคนครับแล้วก็ดูขนาดเสานะฮะเราดูเสานี้เสานี้นี่เสาข้างในกับเสาเสาข้างล่างกับเสาข้างบนเนี่ยเอาให้มันเหมือนกันนะทุกคนนะเพื่อพอเวลาเรามองภายนอกเนี่ยมันน่าจะสวยมากๆเลยนะครับบ้านผมแน่นอนครับผมทำแค่ด้วยเหล็กนะของพี่ปาทำด้วยทองกับบล็อกคอนนะครับบล็อกคอนนี่มีราคาไหมป่ะน่าจะมี ไม่น่าจะมีเพราะว่ามันมีแค่ใน Minecraft นะไม่รู้ชีวิตจริงมีเปล่าคอมเมนต์ได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้จะจัดทุกคนครับมาเราทำนี้เสร็จแล้วก็ต้องวางอย่างนี้ทุกคนครับวางไปเลยนะฮะอย่างนี้โอเควางไปเลยเดี๋ยวก็ไม่ถึงนะครับอันนี้มีคนน่าจะมีคนเล่นอย่าเพิ่งเล่นนะฮะอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีโอเควางนี้เสร็จแล้วก็วางอันนี้คือระเบียงนะครับทุกคนเราจะมีทั้งหมด2ที่นะตรงนั้น1อันตรงนี้1อันนะครับข้างบนนี้จะเป็นห้องนอนกับห้อง
ใช่ ต้องพยายามที่จะเสริมทองให้เด่นกว่าคอร์สมากๆอ่ะ
นั่งเล่นสักอย่าง จริงๆแต่ว่าน้องตอนนี้พี่เห็นคอร์สเด่นจะจัดแต่ว่าทองก็เด่นอยู่เพราะเป็นพื้นไงอันนี้เห็นอันนี้เห็น
ยังไงน้องกำลังทำอยู่
นี่แล้วก็ตรงนี้เราเป็นกระจกทุกคนครับเราตรงนี้ปูเป็นกระจกไปเลยนะสีบล็อกตรงนี้กับบ้านเรานี่เน้นกระจกนะครับทุกคนเน้นกระจกสีขาวกับบล็อกเหล็กจัดทุกคนนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าบล็อกเหล็กเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยมีระดับไม่ค่อยเด่นอะไรมากนะบล็อกเหล็กเนี่ยเลยผมจะพยายามปูด้วยการวางกระจกอะไรประมาณนี้นะให้มันดูเด่นๆจัดทุกคนครับน่าจะโอเคผมว่านะ
พี่แซมถึงไหนละ
ถึงประจวบแล้วตอนนี้เดี๋ยว
โอเค
หยอกเล่นหยอกเล่นตอนนี้พี่กำลังสร้างถึงหลังคานะครับแล้วก็สักพักหนึ่งพี่ว่าพี่จะไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วว่าไม่ใช่ตอนนี้แน่นอนตอนนี้พี่อยู่ช่วงแซมมี่เข้าครัวไม่มีครับอันนี้ไม่มีแน่นอนใช่ครับตอนนี้ผมกำลังพี่ปูหลังคาอยู่ตอนนี้ปูหลังคาจะจัดใช่ครับปูหลังคาอยู่แล้วก็เราใช้คำสั่งทุกคนครับมีคนถามอะไรคนนะครับว่าพี่ครับเวอร์ชันพี่เวอร์ชันอะไรผมบอกไปหลายรอบแล้วนะฮะพี่เป็นเวอร์ชันในคอมนะครับถ้าผมของผมเป็นเวอร์ชันในคอมนะ 1.12.2 นะครับอันนี้เวอร์ชันค่อนข้างจะเก่านะเก่าแต่ว่า mod มันเยอะนะทุกคน mod เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้มันใช้ง่ายนะครับ
ใช่
mod จะจัดใช่ครับ
แนะนำนะคนที่แบบว่าเล่น Minecraft mod เนี่ยเวอร์ชัน1.2ตอบโจทย์คุณค่ะ
ใช่แล้ว
mod เยอะมาก
ใช่แล้วเดี๋ยวจะจัดทุกคนครับสามารถไปใช้กันได้นะฮะสามารถดึงโหลดไปโหลดกันเล่นได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ต้องถามอีกในคอมใช้ได้ไหมครับในสับใช้ไม่ได้ไหมฮะในสับใช้ไม่ได้นะครับอันนี้บอกก่อนนะครับเพราะว่าต้องมีคนถามชัวร์อันนี้กันไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้นะฮะ
ใช่ แต่ในโทรศัพท์ก็สามารถใช้ add-on นะ
ใช่แล้วไหมครับโทรศัพท์เป็น Minecraft ใช่แล้วมันก็คล้าย
ง่ายมากลงง่ายกว่าคอมอีก
mod ทุกคนครับถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์สำหรับในคอมเขาเรียกว่า mod แต่ว่าถ้าโทรศัพท์เขาเรียกว่า add-on นะครับทุกคนประมาณนี้น่าจะเข้าใจกันนะโอเคเดี๋ยวเราปูตรงนี้เสร็จเราก็ต้องติดกระจกผมว่าเยอะไปว่ะใช่แล้วศึกษาได้ครับ
ใช่ ศึกษาเอาใน YouTube
YouTube ตอนนี้มีทุกอย่างนะครับผมนี่เวลาหาอะไรไม่เจอซ่อมคอมอะไรแบบคอมพังอะไรเงี้ยหา YouTube เลยครับทำไมคอมไม่ติดสาเหตุเป็นที่อะไรประมาณนี้เพราะตอนนี้ YouTube ผมบอกเลยว่ามันมีทุกอย่างครับแค่คุณหาครับผมแค่คุณพิมพ์หานะคุณก็สามารถเห็นได้ทุกอย่างนะครับสำหรับ YouTube โอเคทางขึ้นบ้านเราผมว่าเป็นทางไหนดีทุกคนครับใช่ฮะทางนี้แล้วกันผมว่าน่าจะโอเคสุดๆไปเลยขึ้นจากตรงนี้โอเคดูว่าผมต้องดูอีกทีว่าข้างบนมันติดอะไรหรือเปล่านะครับถ้าติดผมน่าจะย้ายบันไดออกเดี๋ยวดูก่อนนะฮะขึ้นไปตรงนี้ไม่น่าจะติดหรือว่าติดวะทุกคนทุกคนคิดว่าติดไหมฮะโอ้ยไม่ติดทุกคนนะครับโอ้โหพอดีเลยโอ้นี่คือการคำนวณนะผมไม่เป็นการเดาทั้งสิ้นนะคำนวณจะจัดนะเนี่ยเป็นไง perfect จัดทุกคนนะครับเป็นไงโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวแบบว่าทำห้องนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอทีน้องที่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วกันนะครับเพราะว่าเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาและเวลานั่นเองนะครับมา let's go มาทุกคนถึงเวลาที่เราต้องตบแล้วก็แต่งเฟอร์นิเจอร์นะฮะผมคิดว่าห้องตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกแล้วกันครับข้างล่างเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผมใส่โซฟามาทุกคนนะผมก็เทพโอเคเดี๋ยวเรามาทำเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวเกี่ยวกับห้องครัวนะฮะไอ้ห้องรับแขกนะครับเราต้องมีโซฟาตรงนี้นะครับทุกคนโซฟาตรงนี้จะจัดทุกคนครับเพื่อความเท่นะของโซฟาเวลาออกแบบว่าโซฟาประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวโซฟาฝั่งนี้มันไม่เท่ากันเฮ้ยโคตรจ้าบอ่ะทุกคนแล้วก็มีเป็นโทรทัศน์ตรงนี้นะฮะโอ้โซฟาก็เท่เดี๋ยวผมเปลี่ยนนิดนึงอ่ะเปลี่ยนท่านิดนึงนะฮะเปลี่ยนเอาเป็นตรงอันนี้แล้วกันนะตรงนี้นึงแล้วก็ตรงนี้ฝั่งหนึ่งครับตรงนี้โอ้โหโคตรจ้าบครับทุกคนครับอันนี้มันห้องรับแขกในฝัน พวกเราเลยนะฮะใช่แล้วครับในความผมจะจัดทุกคนครับแล้วก็มีพรมตรงนี้เอาไว้ตั้งคงตั้งขาตั้งแบบว่าตั้งเท้านะครับตอนนี้พี่ป้าถึงไหนแล้วตอนนี้ถึงไหนแล้วฮะ
ทำสระว่ายน้ำข้างนอกบ้าน
สร้างทำไมอย่างน้องด้านไปได้อะไรวะพูดอะไรวะผมก็ตอนนี้ผมพี่ก็ทำไปแล้วนะเมื่อกี้สระว่ายน้ำจะจัดพี่ว่าเลยพี่ว่าสระว่ายน้ำของพี่แม่งโคตรน่าจะสวยจัดทุกคนครับตอนนี้จะเป็นเหมือนเป็นเคาน์เตอร์ service นะฮะตรงนี้เราต้องมีเสาตรงนี้นิดนึงนี่อันนี้เป็นเหมือนแบบที่วางอะไรสักอย่างนะทุกคนประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องรับแขกเรานะฮะตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวผมไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะทำเป็นห้องครัวไปเลยดีกว่าตรงนี้น่าจะสวยนะครับตรงนี้น่าสวยจัดทุกคนครับใช่ไหมฮะทุกคนคิดเหมือนผมไหมใช่ครับเราทำเป็นห้องครัวนะฮะแต่ว่าเดี๋ยว
ใช่แล้ว
พี่ดาวคนดูเดี๋ยวเราต้องวางอะไรก่อนทุกคนครับเราต้องวางไอ้นี่ก่อนเลยนี่
ใช่แล้ว
เดี๋ยววางไม่ได้เหรอเนี่ยทุกคนครับผมวางกระถางต้นไม้บนนี้ไม่ได้ทุกคนนะครับนะฮะเราไม่วางก็ได้ครับเราวางจานเอาแล้วกันนะฮะเราต้องมีเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับตกแต่งห้องครัวนะครับผมหาแป๊บนึงนะเอาเป็นไอ้นี่แล้วกันนะครับแล้วก็จะมีเป็นเฟอร์นิเจอร์เล็กน้อยนะฮะอันนี้นะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะโอเคมาวางครับทุกคนอย่างนี้นะฮะประมาณนี้โอเคแล้วก็วางอันนี้ครับทุกคนครับนี่แล้วก็วาง ตรงนี้น่าจะพอแล้วนะตรงนี้ผมว่าวางเป็นตู้เย็นดีกว่าทุกคนครับผมไม่อยากให้ตรงนี้มันติดกันนะนี่วางไปตรงนี้ตู้เย็นนะครับโอเคสวยจัดทุกคนครับประมาณนี้แล้วก็วางจานนะครับเราวางจานตรงวางจานว่ะวางจานตรงไหนดีวางจาน มีจานตรงนี้อาจานอยู่นี่ครับทุกคนครับวางตรงนี้ไปเลยนี่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยววางจานเดี๋ยวไม่ได้ครับเดี๋ยวมันไม่สวยเดี๋ยวมันแบบไม่ค่อยสวยเกินไปเพราะว่าอาจารย์ออกก็มันมีเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับแบบว่าเป็นอาหารนะครับนี่เฟอร์นิเจอร์เราได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวหมูปิ้งมันผมว่าใหญ่ไปว่ะทุกคนครับหมูปิ้งใหญ่ไปหมูชั้นดิมันคือหมูหันครับทุกคนไม่ใช่หมูปิ้งฮะเอาเป็นอันนี้แล้วกันครับทุกคนฮอทดอกนะครับวางนี้ไปนี่คืออาหารเล็กน้อยนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะแล้วก็ถามว่าโต๊ะกินข้าวตั้งกินที่ไหนฮะแน่นอนครับทุกคนครับผมคิดไว้แล้วว่าแถวๆนี้ผมไม่ทำอะไรดีฮะตรงนี้ผมคิดว่าผมจะทำเป็นเก้าอี้นะฮะเป็นปิกนิกแล้วกันนะปิกนิกว่ะผมหาก่อนปิกนิกอ๋อปิกนิกยังไงปิกนิกนี่ปิกนิกเจอแล้วนี่เรามีปิกนิกนะฮะตรงนี้ส่วนตัวโอเควางปิกนิกไปครับตรงนี้หนึ่งอันแล้วก็ตรงนี้เรียบร้อยนะได้ปิกนิกแล้วฮะแล้วก็วางปิกนิกบนนี้ครับวางอันนี้ตรงนี้ครับผมนี่ประมาณนี้ฮะนี่คือที่ปิกนิกของเรานะฮะข้าวตรงนี้แล้วกันนะครับผมว่าน่าจะโอเคนะฮะแล้วก็ยังไม่จบครับทุกคนครับต้องมีที่ปิ้งย่างด้วยนะครับว่าปิกนิกนี่ขาดที่ปิ้งย่างไปบ่ได้นะฮะเพราะว่าถูกแล้วนะปิกนิกชื่อคำว่าปิกนิกครับทุกคนปิกนิกปิกนิกนะฮะจะไม่มีที่ปิ้งย่างไม่ได้นะฮะประมาณนี้โอ้โหสวยจัดบอกเลย
หากัน กว่าจะพูดได้แต่ละคำ
พูดแต่คำว่ะ
ลุก
ยากจริงเอ้ยตรงนี้นี่ไงผมกำลังคิดอยู่ว่าทำอะไรดีผมไม่ได้คิดเยอะจริงๆเลยนะโอเคเราทำเป็นน้ำตกตรงนี้เล็กน้อยเนี่ยทุกคนครับนี่ไม่ใช่น้ำตกเลยมันไม่ใช่น้ำตกมันคือน้ำไหลหลากนะทุกคนน้ำไหลหลากว่ะทุกคนครับมันคือต้นน้ำทุกคนต้นน้ำโอเคประมาณนี้เราปิดตรงนี้ไว้โอเคนี่คือต้นน้ำไหลหลากครับทุกคนต้นน้ำไหลหลากหลากหลายวะแล้วก็วางเป็น slab ตรงนี้นิดนึงเพื่อความสวยงามใบไม้โอ้โหโคตรเท่ฮะใครเห็นก็ต้องตกใจนะว่าต้นน้ำมาจากไหนนะฮะประมาณนี้โอเคอันนี้คือบ้านของเรานะฮะต่อไปเราต้องไปทำชั้นบนต่อนะครับชั้นบนเราทำเป็นอะไรดีนะตรงนี้เป็นห้องนอนแล้วกันนะครับระเบียงนะครับห้องนอนและห้องครัวหรือห้องน้ำนะครับห้องน้ำเราแบ่งตรงนี้สักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนทำเป็นห้องน้ำตรงนี้บริเวณนี้ห้องน้ำนะครับห้องน้ำเราน่าจะเล็กนะครับเพราะว่าน้ำเรามันไม่จำเป็นอะไรมากนะฮะทุกคนใช่ไหมป่ะเนาะห้องน้ำเรานะฮะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวผมขอไปเอาประตูห้องน้ำก่อนเอ้ยเดี๋ยวผมมีดอแบบดอลื่นนี่หว่าดอลื่นหมายถึงว่าประตูลื่นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไงประตูลื่นเจอแล้วนี่ครับเราวางประตูไหลลื่นตรงนี้นะฮะแล้วก็วางเป็นธงปิดตรงนี้เพื่อความสะดวกสบายของบ้านเรานะฮะสีแดงเลยครับผมชอบสีแดงผมชอบสีแดงจัดทุกคนประมาณนี้แล้วก็มีห้องน้ำเอ้ยมีห้องนอนตรงนี้นะครับแต่ผมต้องหาอะไรมาปิดตรงนี้ทุกคนเอาเป็นหนังสือแล้วกันหนังสือชั้นหนังสือนะครับปิดตรงนี้เพื่อที่จะได้ไม่โดนแบบติดห้องน้ำเกินไปนะครับ โคตรไอเดียมันเจิดเจริญลาวะนี่เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นสีขาวสิครับผมชอบสีขาวทุกคนสีขาวมาสีน้ำตาลไม่ได้ครับนี่ครับผมวางสีนี่ประมาณนี้ครับผมนะฮะแล้วก็มีชั้นนิดนึงมีชั้นเป็น red นะฮะสีแดง
ไหนนะ
ตรงนี้มีโต๊ะตรงนี้แล้วก็มีโต๊ะตรงนี้ปิดนิดนึงนะฮะแล้วก็จะมีเตียง bed red ว่ะ red bed ว่ะ red bed อะไรวะนะตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเตียงเปลี่ยนบ้างดีกว่าเพื่อความสวยงามของบ้านเรานะใช้เตียงนี้บ่อยแล้วเตียงเก่าใช้เตียงนี้บ้างครับทุกคนเปลี่ยนเพื่อความสวยงามแล้วก็มีชั้นออกมาออกห่างนิดนึงเพื่อความที่เราจะได้นอนอย่างสบายนะฮะทุกคนมีชั้นออกมานิดนึงแล้วก็มีโคมไฟนะฮะตรงนี้ผมว่าเตียงเราแบบไหนก็มาแล้วไหนก็มาหรูแล้วเอาหรูๆไปเลยดีกว่าได้ไหมเนี่ยไม่ได้ครับทุกคนมันติดฝาผนังใช่ไหมเนี่ยดูได้ไม่ได้ว่ะทุกคนเฮ้ยไม่เฉยว่ะโคตรเท่ครับแต่ผมไม่สามารถวางไอ้ข้างๆตรงนี้ได้แล้วทุกคนเพราะว่ามันติดนะฮะช่างมันแค่นี้ก็สวยแล้วครับแล้วก็มีหนังสือทุกคนครับเป็นหนังสือแบบเอาไว้อ่านติดข้างบนนิดนึงแล้วกันทุกคนประมาณนี้โอเคผมว่านี่ดีกว่าทุกคนนี่แล้วก็มีนี่นึงเดี๋ยววางได้ไหมเฮ้ยวางได้ว่ะทุกคนประมาณนี้น่าจะสวยครับทุกคนน่าจะสวยนะฮะแล้วก็ table ครับเราต้องการโต๊ะนะฮะโต๊ะอ่านหนังสือครับโต๊ะอยู่ไหนวะทุกคนโต๊ะเอาโต๊ะแบบสีขาวแล้วกันนะโคตรเท่พี่ป้าถึงไหนแล้วครับตอนนี้เป็นไงถึงไหนละ
ตกแต่งแล้วจ้า
สวนแต่งครับทุกคนพี่ปาก็เหลือตกแต่งแล้วฮะผมยังทำอะไรไม่ถึงไหนเลยฮะโอ้ยเรามีโต๊ะคอมเรามีคอมเรียบร้อยเฮ้ยผมว่ามันใช้จอนี้ได้ดีกว่าทุกคนจอคอมนี้เป็นจอนี้แล้วก็มี CPU เป็นสี red CPU เราต้อง red นะฮะทุกอย่างต้อง red มีเอานาฬิกามาเอ้ยนาฬิกาวางไม่ได้ครับทุกคนช่างมันเอาดี red หมดต้อง red หมดทุกคนครับคอมพิวเตอร์วางไว้ตรงไหนดีครับตรงนี้แล้วกันครับทุกคนไม่เอาตรงนี้ผมว่าไม่เอาเดี๋ยวเปลี่ยนใจแล้วตรงนี้เราต้องเอาเป็นวางไอ้นี่กันทุกคนครับเป็นวางไอ้นี่วางบันไดตรงนี้เอ้ยเป็นไอ้นี่เป็นกันไว้คนตกนะฮะกันคนตกประมาณนี้โอเคแล้วก็ต้องวางคอมพิวเตอร์ตรงไหนดีครับใช่ครับตรงนี้แล้วกันตรงนี้น่าจะสวยฮะนี่มีโต๊ะคอมพิวเตอร์เอ้ยมีเรียบร้อยนะมีจอเดี๋ยวจอใหญ่ไปอีกเหรอจอใหญ่จะจัดทุกคนครับมีจออะไรที่มันดีกว่านี้ไหมจอเล็กๆอ่ะจอเล็กๆจอนี้จอนี้คีย์บอร์ดมาพอดีแล้วก็มีโน้ตบุ๊กสักนิดไหมมีกล้องนิดนึงนะครับเราทำ YouTube นะเรามีกล้องจะจัดทุกคนครับแล้วก็มีเป็นโน้ตบุ๊กอันหนึ่งครับตรงนี้เราวางโต๊ะอย่างนี้เลยนี่ครับโต๊ะเป็นสามเหลี่ยมโต๊ะเป็นตัว L เหมือนที่ผมกำลังทำอยู่ที่บ้านผมจริงๆประมาณนี้แล้วก็วางนี่คอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ววางโน้ตบุ๊กครบครันจัดวางชั้นหนังสือตรงนี้เป็นสีดำหน่อยเพราะว่าคอมเราสีดำนะฮะเก้าอี้มันมีสีดำไหมทุกคนเก้าอี้ถ้ามีสีดำมันจะโก้มากเลยมีเก้าอี้ chair ว่ะมี wheelchair ว่ะมา wheelchair ได้ไหมนั่งเก้าอี้ wheelchair นี่เอ้ยครบครันว่ะทุกคนครับครบครันจะจัดมีหนังสือตรงนี้
น้องกำลังหาที่ตั้งอยู่อ่ะ
นี่ครบแล้วครับครบครันจะจัดทุกคนครับมีตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้เป็น ที่กินลมชมวิวนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอทีน้องที่บ้านเสร็จแล้วกันแล้วก็มารีวิวแล้วก็มาเอาชีวิตรอดจากซอมบี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอทีน้องที่ทุกอย่างเสร็จแล้วกันนะครับ let's go มาครับทุกคนตอนนี้บ้านของพวกเราทั้งสองคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับผมนะปามาเรามาดูบ้านพี่กันก่อนดีกว่านะครับนี่ครับทุกคนบ้านผมก็จะเป็นบ้านเหล็กสไตล์แบบ modern นะครับท่านผู้ชมครับประมาณนี้เป็นไงบ้างใช้แต่เหล็กนะครับใช้เหล็กล้วนเลยมีบล็อกใบไม้นิดเดียวนะครับประมาณนี้นะครับมี
เฮ้ยเฮ้ยมีเป็นรั้ว
รั้วเรียบร้อยใช่แล้วแล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงนี้ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะฮะที่แบบตรงนี้จะมีเป็นปิกนิกนะฮะเป็นโต๊ะกินข้าวแหละครับทุกคนต้องมากินข้าวข้างนอกนะครับเป็นโต๊ะปิกนิกนะฮะก็ดูข้างในดีกว่านะครับนี่เข้ามาแล้วจะเป็นห้องครัวนะครับมีหมีด้วยหมีนอนตายไม่ใช่ครับมันเป็นพรมแล้วจะมีโต๊ะมีห้องกินข้าวนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกนะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับประมาณนี้
อ๋อรับ ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นเนอะ
ใช่ใช่ห้องรับแขกนั่งเล่นใช่แล้วมีประมาณนี้นะครับโอ้พี่ชอบทีวีเฟอร์นิเจอร์มอนนี้มากโคตรสวยเห็นปะ
เฮ้ยน้องก็เอามาใช้
เขาเจ๋งนะครับประมาณนี้โอเคไปตามมาขึ้นมาเดี๋ยวเราไปดูชั้น2ดีกว่าชั้น2ตรงนี้คือตรงนี้
ชั้นสองอ๋อต้องขึ้นทางนี้เหรอ
นี่ตรงนี้มีน้ำตกด้วยนะตรงนี้มีน้ำตกด้วยใช่
เอ๊
ชั้นสองมา
พี่แซมบ้านโคตรธรรมชาติอ่ะ
ใช่แล้วธรรมชาติโคตรๆชั้นสองก็จะมีเป็นห้องนอนนะครับตรงนี้ห้องนอนแบบ private เอ้ย public เอ้ย private เอ้ย public เลยเป็นสาธารณะแบบ
โอ้คอม พี่ 1,000 วัตต์เลยเหรอ
outdoor ใช่แล้ว1,000 วัตต์ไงรู้ได้ไงเนี่ยอ๋อตรงนี้สวีสบายแล้วก็มีนี่ด้วย
แล้วก็มีการ์ดจอได้วยโอ้โห
มี
RTX ปะเนี่ย
ใช่แล้ว แน่นอน RTX 3090แล้วก็มีโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็มีคอมตรงนี้นะนี่จะมีชั้นหนังสือนะครับตรงนี้เรียบร้อยมีเป็นที่มีโซนอันนี้เอาไว้โซนแบบกินลมชมบ้านป่านะครับไม่ใช่ชมวิวชมบ้านป่า
โอ้ อ๋อ ว้าว อ่ะมา
มีเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วฝั่งนู้นก็จะมีเป็นโต๊ะที่นั่งเล่นเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นนั่งเล่นชิวๆนะประมาณนี้
อ่า
บ้านผมประมาณนี้แหละนะครับไปนะไปเดี๋ยวรีวิวบ้านตัวเองหน่อยครับไหนดูดิโอ้โหบ้านสไตล์ทองนะฮะเดี๋ยวดูภายนอกก่อน
อ่ะดูภายนอกอ่ะ
โอ้โหโคตร modern นะครับทุกคนโอ้โห modern จะจัดนะฮะในบ้านลองรีวิวได้มีอะไรบ้างรีวิวหน่อยครับ
ข้างนอกนะก็จะเป็นสระน้ำเล็กๆเสร็จแล้วก็จะมี
สระว่ายน้ำอ่ะมีสองระดับ สระเด็กสระเด็กสระผู้ใหญ่
ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้เป็นสวนหย่อมเล็กๆไม่ได้มีอะไรมากนะ
ส่วนหลังบ้านมีกล่องด้วยพัสดุเฮ้ยพัสดุเหรอ
เสร็จแล้วก็เข้ามา ใช่พัสดุมันพอดีสั่งบ่อยสั่งของบ่อยมากก็เลยตั้งไว้
อันนี้เปิดแล้วนี่เปิดแล้ว อ๋อไม่มีของเลยโดนต้มตุ๋นแล้ว
โอ้ยดูเข้ามาข้างในบ้านนะก็จะเป็น
อ๋อหรูอะ
เจอกับห้องรับแขกนะคะ
บ้านทองเฮ้ยมีพรมด้วยครับทุกคนโอ้โหผมโคตรยาวว่ะ
นั่นแหละแล้วก็จะมีพวก magazine อะไรพวกนี้เยอะแยะ
มีเก้าอี้นั่งว่ะโคตรเท่ครับ
แต่แล้วข้างหลังนี้ก็จะเป็นห้องครัวนี่ห้องครัวที่น้องอยากได้
เฮ้ยเท่ว่ะห้องครัวเขาสวยครับเฟอร์นิเจอร์ห้องครัวสวยมากทุกคนนี่ห้องอะไรห้องน้ำเหรอห้องน้ำเฮ้ยห้องน้ำหรูมากผมไม่เจอเฟอร์นิเจอร์นี้ว่ะทุกคนเดี๋ยวไปทำต้องทำมั่งเอ้ยเดี๋ยวผมลืมรีวิวห้องน้ำตัวเองเลยเมื่อกี้นะไม่เป็นไรเขาไม่ต้องรีวิวแล้วครับไม่เป็นไรฮะผมว่าไม่เป็นไรละโอเคมีอะไรอีกครับ
เนี่ยวันนี้ เสร็จแล้วห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นตู้ปลา
ตรงนี้โอ้ย ข้างบนนี่มีชั้นสองเนี่ยโอ้โหชั้นสองก็หรู
ก็ สอง
โอ้โหหรูเกินนะครับ modern โอ้โหมีสีเหลืองล้วนๆนะฮะนี้
ในห้องนอนอันนี้มีส่วนทำงานนะคะส่วนทำงานเล็กๆน้อยๆพอ
อ๋อ เฮ้ยโต๊ะสวยจัดๆเลยอ๋อสวยอ่ะ
ตรงนี้ แป้งตู้เสื้อผ้าอันนี้ชั้นวาง
สวยนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เขาเชียร์บ้านใครด้วยก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับให้แท็กหนึ่งให้แท็กสองให้แท็กหนึ่งคือบ้านผมนะแท็กสองคือบ้านปานะครับเอ้ยตรงนี้มีทางออกฉุกเฉินด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีว่าบ้านแต่ละคนเนี่ยจะสามารถเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นับล้านตัวได้หรือเปล่านะครับ
ประมาณนี้ โอ เค
let's go มาทุกคนครับตอนนี้นะฮะพวกซอมบี้นับล้านตัวอยู่บ้านเราเต็มเลยครับทุกคนปาเราต้องจัดการให้มันทั้งหมดนะฮะเราไม่ปืนครับทุกคนครับเรามีแค่ดาบนะฮะกับธนูอันใหญ่ยิ่งนะฮะป้าเป็นไงบ้างสบายดีเปล่าว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มันขึ้นมาได้ไงเนี่ยเอ้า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 พี่หลุดอ๋อซอมบี้มันขึ้นมาเดี๋ยวใครตีกูเนี่ยเมื่อกี้ใครตีผมว่าอ๋อนี่ไงตัวนี้ไอ้เปียก
ว้ เอ้า ซอมบี้
ไอ้เปียกไอ้เปียกมาขึ้นมาไอ้ทุกคนครับไอ้เปียกมาขึ้นมาโอ้ยไม่นะไม่นะชิบหายแล้วทุกคนครับ
โอ้ยมันโอ้
กินอาหารด่วนเลย โอ้โหโอ้โห
แถวบ้านพี่โคตรเยอะ
บ้าพี่เป็นร้อยเป็นผู้ชายเป็นหมื่นแต่เธอก็เป็นหมื่นคนดีนะครับทุกคนครับชิบหายแล้วฮะตอนนี้เต็มบ้านเลยหนึ่งผมมีแต่ดาบธรรมดาไม่มีปืนครับทุกคนครับไม่มีปืนมีแต่ดาบมีแต่ดาบมีแต่ดาบ
เอาไงดีอะ
พี่ฆ่าอยู่พี่ตีอยู่พี่ตีอยู่พี่กินอาหารปั๊มอาหารด่วน มาพี่ต้องบุกลุกมาดูดิเอาดูพี่
พี่แซม
มันเต็มบ้านพี่เลย
ไม่
ป้าต้องช่วยพี่พี่ไม่ได้ช่วยป้าโอ้ยโอ้ยเต็มพึบพึบคือลือคือลือคือเรือครับโอ้ยมาพี่เต็มเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเหรอมาดิครับก็มาดิครับ
มา
ก็มาดิก็มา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 ดิก็มาป้าป้าช่วยด้วย
โอ้โห
มาด้วย มาด้วยไปหนึ่งไปหนึ่งอ้าวโอ้ยพี่รอดเฉยโอ้โหปากันเลยเนี่ยพี่ติดปลาตัวในบ้านพี่เมื่อกี้พี่ติดอยู่ข้างในเลยเมื่อกี้
พี่แซมหันมา
โอ้ ไม่หันไม่เอา
แซม
ไม่เอา
พี่ตรงนี้พี่แซมหันมา
เฮ้ยดูแลเข้าบ้านปลาเลยกันบ้านผมพังฮะไปแล้วเข้าบ้านปลาแล้ว อย่ารอดมาเข้ามาอย่ารอดมาเข้ามาไปตัวยังไปตัวยังโอ้มาดูบ้านพี่สิบ้านพี่พี่ว่าบ้านพี่มันไม่โอเคนะทุกคนนะโอ้ชาวแฟนคลับสวัสดีฮะมามีชาวแฟนคลับเลยว่ะทุกคนมาดูดิ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยอยู่ในฝูงซอมบี้ทุกคนครับยิงให้ยิงเขาให้ยิงเขาให้ครับ
แต่พี่จะเป็นตัวล่อน้องจะได้ตีฟรี
ยิงเขาให้ ยิงเขาให้ครับ
หรือพี่ก็ตีเนี่ยพี่ลงมาตีฟรีน้องวิ่งล่อให้อยู่เนี่ย
พี่ฆ่ามันอยู่พี่ฆ่ามันอยู่ พี่ฆ่ามันอยู่ฆ่ามันอยู่มาดิก็เข้ามาดิครับก็เข้ามาดิครับยิงเขาให้น่ะยิงเขาให้หมับเขาให้หมับเขาให้ฮะมาดิไอ้พวกซอมบี้พาเราจะฆ่าหมดไปได้ไหมเนี่ยทุกคนฮะคือลือบึ้มๆนะฮะ
หมด เช้าแล้วเช้าแล้ว
มาดิเมื่อไหร่มันเช้าครับรอมันเช้านะโอ้เช้าจริงแล้วทุกคนครับเช้าไม่ใช่อะไรนะผมปรับเช้าแล้วทุกคนอันนี้ผมปรับเองนะเฮ้ยซอมบี้ตายแล้วนะ
ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวเยอะเกินครับทุกคนเอาเป็นว่าบ้านเราเนี่ยความจริงบ้านเราไหวนะฮะแต่เราไม่ไหวนะครับทุกคนอยู่ที่เรานะแล้วก็บ้านผมบ้านผมก็คือมันไม่มีซอมบี้มันสามารถขึ้นซอมบี้มันสามารถขึ้นมาได้ไงปาเฮ้ยไปขับเต็มเลยว่ะคือบ้านปลาง่ายๆเลยบ้านปลาปลอดภัยนะแต่บ้านผมไม่ปลอดภัยเพราะว่าซอมบี้มันสามารถขึ้นมาได้นะวันนี้ปลาพี่เรามาช่วยยิงอ่ะพี่ช่วยยิงอยู่โดนอยู่
พี่แซ ม
โดนอยู่ โดนอยู่
เออ
เต็มซอมบี้นะเต็มน้องเนี่ย เรียบร้อยป่ะหมดแล้วป่ะพี่เดี๋ยวยังเหลืออีกเหรอไปดึงนู่นนู่นนู่นวันนี้มันยืนอยู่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 ไอ้ตัวเปียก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 มาดิเปียกมาดิมองอะไรมองไอ้ปลาดูดิ มันติดอยู่ใน
น้องกำลังยิงอยู่
ตะกร้าปลามีแต่ตะกร้าดูดิเอามาลงมาปลานั่นพี่เกไม่ใช่ผม
น้องกำลังยิงอยู่พี่แซม
เรียบร้อยครับโอเคก็เป็นว่าบ้านผมเนี่ยก็ถือว่าไม่ปลอดภัยนะบ้านพี่ปลาปลอดภัยสุดนะเพราะบ้านปลามีประตูนะเฮ้ยสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างสนุกหรือเปล่านะผมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเขาหน้าเนี่ยอยากให้แข่งสร้างอะไรสามารถคอมเมนต์ได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่ปาและลาเฟลก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับตามช่องพี่ปาด้วยนะทุกคนพี่ปาก็ลงคลิปนะครับแต่ว่าช่วงนี้ฆ่าพี่ทำไมเนี่ยไปแล้วทุกคนเจอกันนะฮะบ๊ายบายสร้างบ้านใหม่ดีกว่า
ไปละ